สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นอัลเลนอีกครั้งนะครับผมตัวเมนผมเองนะครับผมอัลเลนนะครับผมอดีตเม็ดเขียวผมเองนะครับผม วันนี้นะครับเป็นการทำช่องครั้งแรกของผมนะครับ หลังจากช่องเก่าของผมที่ผู้ติดตาม อ่า กะจากเก้าร้อยกว่านะครับช่องถูกปิดอายุไม่ถึงนะครับ และตอนนี้นะครับผมอายุได้ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ต้องแลกด้วยการที่ได้ช่องใหม่นะครับผม แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขอให้มีผู้ติดตามก็พอนะถึงแม้จะเป็นช่องใหม่ ลืมบอกไป ไปนะครับตัวละครใหม่มาเลยนะครับ เนี่ยครับเน็ตค้างหน่อย อาจจะค้างเลยนะ เนี่ยครับตัวละครใหม่ชื่อชื่ออะไรวะ ดิงบาดิงบาอะไรวะดิงบารอน อะไรสักอย่างนึงนั่นแหละ อ่าช่างช่างมาเถอะ ตัวละครใหม่สามารถรับกันได้นะเก็บสะสมไปรออัปเดต อาร์ โอ วี อีกครั้งนะครับผม วันนี้จะมาเล่นโหมด หนึ่งวีหนึ่ง นะครับเล่นอัลเลนนะครับผม อ่าไป มาเลยนะครับ อัลเลนตัวลูกรักผมนะครับผม ฟึบลาวิวตบสบายๆได้เลยนะครับลาวิวนะครับ ลาวิวแค่ลาวิวเองนะอย่าไปกลัวนะเออ ชนะได้แล้ว ชนะ
ยินดีต้อนรับสู่
ความเก่ง
อาร์โอวี
ความเก่งมันไม่ได้อยู่ที่โล่มันอยู่ที่ฝีมือนะครับ
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
มาแล้วนะครับลาวิว
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
<coughs> ต้นเกมเราอาจจะโดนเขากดหน่อยนะ เนี่ยครับ เราอาจจะโดนเขากดได้นะครับผม เพราะเราไม่มีอันตินะอันติอัลเลนโคตรสำคัญเลย
บุกทะลวง ระวังนะ
โอ้ เห็นไหมเราสู้ไม่ได้นะ ต้นเกมเราสู้ไม่ได้ เลทเกมเจอกันอัลเลนเป็นตัวท้ายเกมนะ เออต้นเกมเราอาจจะโดนลาวิวกดก่อนก็ได้ใจเย็นๆนะครับ
เราเกิดมาเพื่ออยู่รอด
อย่ารีบร้อนนะครับผม อ่า ฟึบฟึบฟึบ ฟึบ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 โอ้ยโดนสตัน มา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  ฟึบ ฟึบฟึบฟึบ เราเราเราสวนเขาได้นะ เห็นไหม
Defeated an enemy.
สวนเขาได้ เราจะรีบจบนะเพราะว่าเดี๋ยวเราวิ่งกดป้อมเราท้ายเกมอาจก็ได้นะครับเพราะผมเคยเจอมาหมดแล้วนะ
วันหนึ่ง
ประสบการณ์แบบนั้นนะครับ
ความทรงจำกลับมาให้ได้
ฟึบฟึบ ฟึบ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 
ย่าไง
เราวิ่งมา ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล ปึ๊บเห็นไหม
Defeated an enemy.
ฟับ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 
ย่า
เลือดลดช้าจังป้อมเนี่ย มันเหลือป้อมเดียวนะ
ห้า
โทรศัพท์อย่างค้างเลย
ห้า หยุดวิ่งหนีสักที
มาเราสวนเขาได้นะ เราสวนเขาได้นะ มังนะ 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 สวนเขาได้ เลขเลขนะครับ เป็นการเลขที่งดงามที่สุดนะครับ เป็นการเลขที่สุดงดงามนะครับผม อย่างน้อยเราก็สวนเขาได้นะ เราก็ได้ อย่างน้อยเราก็ทำให้เลือดป้อมน้อยลงได้
ว่าจะหยุดการต่อสู้หรือหยุดหายใจ
นะครับ อันนี้มันแล้วแต่เลยนะครับ ว่าใครจะว่าอัลเลนข้อคือ อัลเลนโหดนะ มันก็แล้วแต่คนเลยนะ คนละแต่ละคนความคิดมันไม่เหมือนกันนะ เออ ก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกนะครับ ฟืบ มาแล้วลาวิวจังหวะนี้อุ้ยไอผมไม่กดซื้อนู้นน่ะ ของไฟของสายฟ้า เออ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถึงเราเสียของเราก็สู้ได้อยู่ดี ว่าอัลเลนตัวมันโหดนะ ชนะ ได้อย่างสวยงามนะครับผม โอเคครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับ กดไลค์ ใครดูตอนนี้ ใครดูถึงตอนนี้นะครับ อ่า ช่วย พิมพ์อีโมจินู้นหน่อยได้ไหมครับ อีโมจิ อ่า ต้มยำกุ้งนะครับผม นี่เลยนะครับ อ่า ใครดูถึงตอนนี้กดอีโมจิต้มยำกุ้งมาด้วยนะครับผม อ่า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม ผมสัญญาเลยนะครับ ว่าผมจะทำคลิปทุกๆวันให้ท่านผู้ชมได้ดูแน่นอนครับ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณนะครับ บ๊ายบาย